สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ จะมาสอนสำหรับมือใหม่นะครับ วิธีตัดยางนะครับ ยางสูตร สิบ สิบเอ็ด ยี่ ยี่สิบ สิบเอ็ด ร้อยห้าสิบนะครับ ยี่สิบ สิบเอ็ด ร้อยห้าสิบครับ นี่ครับ ระยะความยางที่ อันนี้มาก็จะร้อยห้าสิบพอดีเลยนะครับ เนี่ยยางแผ่น ตัดลายขวางนะครับ ลายขวางมัน ตัดลายขวาง มันเป็นยางสูตร ยิงท่าแนบแก้มนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ท่าแนบแก้ม อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีตัวนี้ ห่วงสำหรับ สอดดึงยางมัดยางนะครับ แล้วก็จะมี กรรไกรสำหรับตัดยาง แล้วก็ โรตารี่ใบมีดครับสำหรับตัดยาง สูตรของผมก็ จะวัดจากหัวง่ามเลยครับ หัวง่ามมันก็ สองเซนนั่นแหละครับสองเซนก็ยี่สิบ ยี่สิบ คูณ ร้อยห้าสิบ คูณสิบเอ็ดนะครับ คือตรงนี้คือสิบเอ็ดครับสำหรับมือใหม่นะครับ ตรงที่เราจะมัดกับหนังรองเนี่ยครับ คือสิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ดมิลลิ สิบเอ็ดมิลลิเมตร มิลลิเมตรนะครับนะ นี่ สิบเอ็ด แล้วตรงหัวนี่ก็ ผมก็จะวัดเป็นเซนนะครับ สองเซน สองเซนก็ยี่สิบนั่นแหละครับ ความยาวก็ร้อยห้าสิบนะครับ อันนี้คือผมตัดแล้ว เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูอีก นี้จะร้อยห้าสิบ นี่นะครับ ร้อยห้าสิบ ก็ร้อยห้าสิบก็สิบห้าเซนนั่นแหละครับ โอเค <coughs> มันก็ใช้ได้กับหัวมัดด้วย หัวมัด แล้วก็หัวหนีบใส่กันได้ครับ เรามีง่ามตัวไหนสำหรับมือใหม่นะครับ เรามีง่ามตัวไหนเราก็วัดจากหัวง่ามได้เลยครับ ไม่ต้องให้มันโผล่มากนะครับ ให้มันพอดีเป๊ะๆเลย เวลาเรายิงเราเล็งมันจะไม่ได้โผล่ออกมาบังตาเรานะครับสำหรับมือใหม่สำหรับมือใหม่ <coughs> นี้ผมก็วัดไว้แล้ว คือ วัดสลับกันครับ สลับกัน อันนี้ฝั่งใหญ่นะครับ ผมวัดไว้แล้วสองเซน สองเซนผมก็จะใช้ปากกาง่ายๆนะครับ mark เลยสองเซนก็ mark ปุ๊บ ฝั่งนี้ก็สิบเอ็ด สิบเอ็ดมิลลิเมตรก็ ก็หนึ่งเซนหนึ่งเซนกับอีกขีดหนึ่งนั่นแหละสิบเอ็ดมิลลิเมตรขีดเป๊ก เราจะตัดกี่เส้นเราก็นี่สลับกันฝั่งนี้เล็ก ฝั่งนี้ใหญ่ แล้วก็มาฝั่งนี้ใหญ่ นะครับ สลับกันนะครับนะ สลับกัน สลับฟัน สลับฟันปลานั่นแหละเขาเรียกว่าสลับฟันปลาฝั่งนี้ใหญ่ ฝั่งนี้เล็ก ก็วัดต่อต่อไปต่อไปครับ สลับไปยางเราจะได้เสมอกันนะครับ อันนี้ผมติ๊กไว้แล้ว คือวัดไว้แล้ว เราก็ใช้ตัว อันนี้หนาๆหน่อย ตัว เวลาใช้โรตารี่ตัดเนี่ยครับ มันจะได้ไม่ขึ้นมือเรานะสำหรับมือใหม่ เนี่ยความหนาของมัน หรือเรามีเพจตัดก็ยิ่งดีเลยครับ โอเคครับ เรามาตัดกันเลย ตัดแล้วผมก็จะมัดให้ดูนะครับ สำหรับมือใหม่ ก็จะวัด ปลายเล็กปลายใหญ่ อย่างนี้นะครับ ถ้าเรามีแผ่นรองอย่างนี้ อุปกรณ์ที่ใช้ต้องมีแผ่นรองตัวนี้แหละครับ เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ แต่เราสามารถหาซื้อได้ตาม ร้านอุปกรณ์ การเรียนการ การเรียนนั่นแหละ อุปกรณ์การเรียน แล้วก็ใส่เส้นให้มันตรงนะครับ มันจะมีเส้นบอกเลยครับนี่ เนี่ยเส้นยาว เส้น นะครับสำหรับมือใหม่ แล้วก็วางยางให้มันตรงกับเส้นเนี่ยครับ เสมอเส้นตัดออกมาก็สวยแล้วครับ ขอให้มีดมีดเราคม การที่เราวางตามเส้นน่ะ เราจะได้รู้ว่ายางเรา ตรงเสมอกันไหมนะ นะครับนะ เดี๋ยวผมตัดเลยครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป วิธีตัดเราก็ตัดกดไว้ ดันไปข้างหน้านะครับ ดันไปตรงๆ ตามไม้บรรทัดจึ๊บเรียบร้อยครับ แล้วก็มาตัดอีกเส้นครับ เรียบร้อยครับนี่เขาเรียกโรตารี่ ทำเสร็จแล้วก็ปิดเก็บ นะครับ นี่ครับเรียบร้อย ยาง นี้ เหลือแค่นี้แหละครับอันนี้ยางผมสั่งมาเป็น ม้วนพอประมาณม้วนไม่ใหญ่ครับ โอ้ย โอ้ยกล่องลม ก้มเกินไป โทษทีครับ โอเคนะครับ มันจะมืดนะไม่มืดนะ ต้องเก็บใส่สำหรับมือใหม่นะครับยางเราต้องเก็บใส่ถุงแพ็คอย่างดีนะครับถ้ามันโดนอากาศโดนความร้อนเนี่ย มันจะ เปื่อยง่ายครับนี่ครับ ยางนี่เราต้องเก็บอย่างดีครับ แนะนำเลยนะครับสำหรับมือใหม่เราจะปล่อยทิ้งไว้ แบบตากอากาศตากอะไรไม่ได้นะครับยางพวกนี้ นี่ครับก็ตัดแล้วขาดแล้วเห็นไหม นี่ผมตัดไว้สองเส้นสองเส้นเออสองเส้น ฟิ โอเคครับเรามามัดกันเลย เดี๋ยวมันจะช้าไปแล้วก็บีบ นะครับเราสอดห่วงเข้าอย่างนี้แล้วก็บีบตัวนี้เข้าไปในตัวนี้ครับเดี๋ยวเราค่อยมาจัดอีกทีนึงครับ เดี๋ยวค่อยมาจัดกันอีกทีนึง นี่ครับ ปึ๊บนี่ เรียบร้อย ส่วนนี้ก็เหมือนกันครับสอดเข้าไป แล้วก็บีบ ปึ๊บ นี่ครับ เราก็มาจัดเอาใหม่ครับ ยางมันมันจะมีด้านนะครับด้าน ด้านสีด้านกับสีเงานะครับ ยางเนี่ย ยางของผมเนี่ย เราก็เลือกเอาให้มันอยู่ด้านเดียวกัน เราก็จัดนะครับจัดยางให้มันไปทางด้านเดียวกันอย่างนี้นะครับ เห็นไหม นี่ ด้านงุบ อันนี้ด้านหงายนะ นี่ ยางที่ผมใช้มัดนะครับ นี่ เราก็หาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ การเรียนการสอนนี่แหละครับ พวกอุปกรณ์ขาย ปากกาขายอะไรขายแบบร้านใหญ่ๆแหละครับ นี่ แล้วก็ นี่สอดเสร็จแล้วครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ กะเอาเลยครับ เราจะเอาสั้นเอายาวแค่ไหน แล้วก็บีบลงอย่างนี้ครับ จัดทรงยางบีบลงให้มันเสมอกันนะครับ นี่ครับ แล้วก็บีบลงอย่างนี้ เห็นไหม สำหรับผม มัดไม่ยากหรอกครับ มัดง่ายๆแบบง่ายๆเลยครับ ไม่ต้องมีเครื่องดึงเครื่องนี่หรอกครับ เรา จับจัดยางให้เสมอกันแล้วปุ๊บบีบเลยครับ บีบแล้วผมก็ดึงเลยครับนี่ นี่ยางม้วนเราก็ไม่ต้องไปตัดก่อนนะครับ นี่ ไว้อย่างนี้เลย <coughs> โอ้ย เอาไว้อย่างนี้เลยครับ เราก็จับด้านที่เป็นเงื่อนนี่มาอย่างนี้เลยครับ นี่ครับ อย่างนี้เลย พอเราดึงดึงได้แล้ว เราก็ดึงดูเรื่อยๆครับ ดึงแล้วเราก็มือบีบไว้อย่างนี้ครับ หมุนเลยครับ ปกติแล้วผมจะมัดทีละข้างนะครับ อันนี้ผมสอดทีเดียวไว้เลย เก็บสอดบ่อย ครับ เราจะพันกี่รอบ ก็ได้ครับ แนะนำสำหรับมือใหม่นะครับ จะพันสักสิบรอบยี่สิบรอบก็แล้วแต่ความชอบครับ ถ้าพันเยอะๆมันก็จะแข็งไปครับ แล้วก็พันพอดีนั่นแหละครับ ประมาณสัก สิบรอบนั่นแหละ ก็มัดแบบง่ายๆเลยครับ มัดเงื่อนตายเลยครับ นี่ครับ มัดสักสองทบก็ได้ สองทบสามทบก็ได้ครับ เพื่อความมั่นใจ แล้วก็ตัดเงื่อนออกครับ ไม่ต้องตัด ใกล้ยางเท่าไหร่นะครับ เผื่อไว้หน่อย เผื่อเงื่อนไว้หน่อย นี่จะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็ข้างที่สองครับ เราก็กะสายตาเราเลยแหละครับ กะสายตาเราเอาเลย นี่ เราจะ แต่ก็ให้มันเสมอกันนะครับนะเนี่ย ตรงติ่งมันเนี่ยติ่งหูเนี่ยเราเผื่อไว้แค่ไหนเราก็เนี่ยสำหรับมือใหม่เราจะเอา ปากกามาร์กก็ได้เพื่อให้มันเกิดความชัวร์หรือความแน่นอนนะครับนะ แต่ผมมัดบ่อยแล้วผมกะ กะเลยครับให้มันเลยจาก หนังรองมา อย่างนี้ครับ เลยมา เลยมาสักหน่อยหนึ่งเพื่อเผื่อเราหยิบง่ายดึงง่ายนะครับ นี่แหละเทคนิคแค่นี้แหละครับการมัดยางสำหรับมือใหม่นะครับ ข้างที่สองเราก็เงื่อนดึงเงื่อนมาเลยครับนี่ เราบีบไว้แล้ว แล้วเราก็ดึงครับนี่ดึง ดึงแล้วก็ เนี่ย เนี่ยครับ มือฝั่งนี้เราก็จับฝั่ง ยางที่เราจะมัดไว้เนี่ยครับ ปลายเงื่อนเราก็พาดมาครับพาดไปข้างหน้าครับ นี่อย่างนี้เลย มัดแบบง่ายๆครับ ไม่ต้องใช้เครื่อง ให้ยุ่งยากหรอกครับ เพราะยางพวกนี้มันยางมันมันนิ่มมันอ่อนครับเราสามารถมัดแบบง่ายๆได้ หรือเราจะไปเกี่ยวกับไม้แขวนผ้าก็ได้ เกี่ยวกับตะปูก็ได้ฝั่งนี้เราจะไปเกี่ยวกับอะไรก็ได้เพื่อเผื่อความรวดเร็วนะครับ แต่ผมก็นี่แหละเร็วที่สุดแล้ว มัดอย่างนี้เลยครับ แล้วก็ คอยดึงดู เนี่ยครับ ส่วนมากจะ ไม่มีทางหลุดหรอกครับไม่หลุดยังไงก็ไม่หลุด ครับมัดสักสองทบนะครับมัดเงื่อนตายแล้วครับ สองทบสามทบก็ได้ครับ เสร็จแล้วครับเราก็ตัดเผื่อยางไว้หน่อย เรียบร้อยครับนี่ ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ครับ นี่นะ นี่เดี๋ยวจะให้ดู ส่วนมากจะไม่มีหลุด มีแต่ขาดก่อนทั้งนั้นเลยครับ ยางมีแต่ขาดก่อนทั้งนั้น เงื่อนจะให้มันหลุดมันไม่หลุดบางไฟพอหรอก แสง นะครับก็มาขั้นตอน การใส่เลยครับ ผมเข้าใจนะครับนะ นี่มันจะไปด้านเดียวกันอย่างนี้เลย นี่สำหรับมือใหม่นะครับ วิธีใส่ เราก็ดู ด้านงุบด้านหงายนะครับมันจะมีนี่ด้านอย่างนี้อันนี้ด้านงุบนะ ที่มันเป็นอย่างนี้มันก็จะไปทางเดียวกันอย่างนี้นะครับวิธีเราใส่หัวง่ามแล้วก็ ดูด้านหน้าด้านหลังของง่ามเรานะครับเนาะอันนี้คือด้านหน้า อันนี้ อันนี้คือด้านหลังของของง่าม ด้านหน้าคือวิธี คือตอนเราจะยิงอ่ะเราเอาตัวนี้ออกด้านหน้าตัวนี้เข้าหาตัวเองด้านนี้เข้าหาตัวเองคือด้านที่จะเราจะยิงนะครับ วิธีเราใส่ยางเราก็ดูนี่ เราก็จำลองดูนี่ครับมันจะขึ้นอย่างนี้แล้วก็วัดดูดูติ่งตรงนี้ครับมันจะออกไปด้านข้าง ครับ จะออกไปด้านข้างนะครับ เราก็ดันหัวออกไปเราก็ใส่เลยครับ ก็ใส่ให้มันเสมอกันนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนี่ครับ ติ่งมันก็จะออกไปอย่างนี้ครับนี่เห็นไหม ใส่อีกฝั่งหนึ่ง โอเคครับเวลาเวลาเราขันเราจะอย่าก็อย่าไปขันจนแน่นนะครับพอตึงๆโอเคครับ เรียบร้อยครับนี่มันจะไปด้านเดียวกันอันนี้คือด้านหน้าครับ นี่ ติ่งหูเห็นติ่งหูไหมครับนี่ ติ่งหูของยาง <laughs> ติ่งหูยางนะครับมันจะไปอย่างนี้เห็นไหม เรียบร้อยครับที่เรายิงก็อย่างนี้แหละครับ มันก็จะเป็นท่า เป็นยาง แนบแก้ม ยี่สิบ สิบเอ็ด ร้อยห้าสิบครับสูตร มาตรฐานแล้วครับ แต่วันนี้ไม่ได้ ยิงให้ดูนะครับวันนี้มาสอนวิธีตัดยางมัดยางนะครับแบบง่ายๆบ้านๆสำหรับมือใหม่ นี่ครับ ถ้าเป็นความรู้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด กระดิ่งให้ด้วยนะครับผม นี่ครับเสร็จแล้วใส่ได้ทั้งหัวมัด และหัวหนีบครับผม พอดีเป๊ะ โอเคครับ